กราบสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนื้อพอๆกับสองบ๊อบบี้คือเก่ามื้อนี้บ๊อบบี้สิมาอยู่ตูบกระตูบาซุกเนาะมื้อนี้สิมีซุ่มแซ่บอีกแหละกินตำ
น้องอาเอ้ยมีตีบอยู่บ่
มีตำกุ้ง มีอบหอยเนาะ ซึ่งเดี๋ยว
มา
ยังสาวขึ้นมานอนในโทรศัพท์เซยกูอยากนอน สบายดีพี่น้อง
<laughs> นี่เฮาสิตำกุ้งเนาะ
ตำกุ้งกินพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
กุ้งอันนั้นน้อยๆซื้อมามันเหลือ
สบาย
ซื้อมาเลี้ยงสาวห้อง
กุ้งน้อยๆซื้อมาแต่ผมเลี้ยงข้าวหองเนาะ
คือบ่ปรุงแต่มันอันนี้
แม่
เดี๋ยวขอยสิเฮ็ดดอกอ่ะ
สกะ เนาะ เจ้าหน่อยสิพิมพ์ไพ่ซื่อๆ
ไผได้สิเป็นคนตำกุ้งคอยตำบ่คอยบ่ตำ
ไอ้สู้ขนาด
สติบ่มากอะ
เออสติ
โอ
แสดงว่า
พี่ได้สิมือละเซ
เคเดี๋ยวอาสิตำให้
นี่ก็คือหอยเนาะใช้อันน่ะอาแนวคนค่ะ
อีสานเอา
นี่ว่าปีสิตำ ว่าหอยเสือนะเอามาเกนะ
โอ้
ลวกบ่
ให้แอน
ยใส่ยานะ
หัวมันนี่
แต่ว่า
ลวกหัวมันกินนี่แซ่บๆเลยนะ
ตามหัวหอยใส่ยานางเลยเด้อพี่น้องวันนี้
โคซากซาก
เดี๋ยวสัก
ถือกล่องให้มันแน่อาโป
เอาอา ถืองามๆงแงบเลยได้
จ้า
เอาวีสิตำผมไปยืนอยู่นุ่มก็ได้อะ
เอาหมอน้อยเอาไปนั่นเก
มา
หมอน้อย
เดี๋ยวก็ย่าง
จักก็ใส่ยายากสองอย่าง
ลวกหัวกุ้งเห็นเด้จะบ่อยากบ่หัวกุ้งเนาะ
เอา
โอ้ยอยากหัวกงขอยากหัวเจ้า
อืม
เขาเอายกเด้อพี่น้อง
ใส่ผักเทียมเนาะ
มืออื่นก็จะกินตก
เฮาสิอบหอยอบหอยสดิ
ขอจะกินแต่ก้าวกับใจกันใจ
ต้มไก่อยู่ไส
โอ้ยจะมาใส่ได้ใช่
โอ้
ตำ
อิหยังแบบในคำคมข้อยสิกินต้มไก่ข้อยสิกินแต่ตับกับไตส่วนหัวใจข้อยสิเอาไว้ให้เจ้า
หัวผักเทียม
คำคมใหม่เนาะ
ข้อยอยากกินแต่สันแข็งมันนะข้อยบ่อยากกินตับข้อยบ่อยากกินหัวใจ คนปอกกุ้งพี่น้อง
อิหยังอาโป
เปิดปุ๊
เธอบอกเธอชอบผู้ชายสไตล์แบดแบด
กำลังมาแต่ไหน กำลังมาแต่ ยังวะมาแต่คุดจีดอกใหม่ๆ ใส่เป็นนัวอะไรโดด
จีดอกก็หลายหลายเนาะ
แม่น
เป็นนัวบ่ใส่ได้ดอก
หลายหลายอีดีพี่น้องเอ้ยหลายคนละพอดีขัว
ใส่เป็นนัวแล้วก็ใส่น้ำตาลข่อยก็ว่าซุปได้ได้กูหมู
กูได้กว่าหมู่
น้ำตาล เฮ้ยข่อยเลยได้
อันดับหนึ่ง
จะบ่เห็นบ่ ไปเบิ่งนี่
ข้อยเห็นได้ข้อยขุดจวนจวนจวนแป๊บเดียว
เพิ่นเอาเพิ่นก็เพิ่นสิได้ได้เนาะอาเพิ่นไม้เนาะเพราะว่าเพิ่น
เนาะพี่น้อง
แม่น
ขุดอะไรขุดบ่ได้ทมขนาด
ข้อยเสียนซะว่าบีเอ้ยขุดปูดปูดปูดเพิ่น
<laughs>
ข่อยได้คู่โตมีแต่คุ้มเจ้าเนี่ยข่อยบ่ได้
ก็
คุ้มที่เจ้าเห็นค่ะ
หอยหอม
ป้ากดหอม หอยหอมเอียง
เอาใส่กระเทียมลงไปก็หอมคือเอิ้นหอยหอม
ใส่กระเทียมลงไป
อีเอาลาดหน้าก็แซ่บเอาลูกว่าให้เลย
นี่เอาอ่ะ นี่ลงไป ให้แล้วเนาะ
มาพี่มามากินกุ้งอยู่พี่มา เป็นยืนห้าสิบแปดนี่เฮ้ย
เอียงก่อน
อะไร อะไรสิว่าคำคมยืนท่าสเต็งยังไง
ปอกช่วยกันกับพ่อปอก
คือบอกมันมาผีอีเก
เดี๋ยวหางมันออกละ อันนี้
บ่เอาออกว่าเสียนมันค่ะ
บ่ เสีย
ลวกเนาะซุกลวกเอาก็ได้
ลวกครัวมันเป็นบะ
ลวกหัวมันบ่
บ่ลวกดอกกินดิบตัวนี้ ครับวันนี้ยอมลวกเนาะอาโปเนาะ
กินกับ อันนั้น
ได้หมดถ้าสดชื่น
มันหนักเปลือกมันก็สีเหลืองๆค่ะพี่น้อง
ได้
ได้หมดนะแต่มันสดชื่นให้กระหลงจึงยืนกูไง
มันก็สิแซ่บ สติบ่มาเนาะ เอ้า อีอาสะอาดบ่ดี
<laughs> นี่ใส่สัว
เอา
เดี๋ยวถ้าอันนี้เขาตำแล้วก็เนาะพอมาแล้วบอสเสด็จแต่ติ
ตัดออกเลยเด้อ สวัสดีพี่น้องด้วย
<laughs> โอ้ ถ้ากับแป้งใหม่เว้ย
ออกหลวกแค่หรอ
บ่หน้าขาวอีห่ามึง
นาใส่ไรซิว
แต่เป็นงาม
เอาปลาแดกใส่เนี่ย
ไม่ใช่
นะคืออึ่งเผาถือรถเหยียบนี่
ใส่หม้อค่ะ <laughs>
ยังที่ใส่เปรต
อ้าวโอบก็ใส่ปลาแดกแต่บ่
หมอก็บ่เคยใส่เปรตบ่เคยก็ใส่ให้มันใส่อีตนมันอุตส่าห์อบสูตรมัน
เอามึงสิใส่ เอาพวกเจ้าใส่อีหยังซะ
ใส่เกลือก็ได้
เขาบ่ใส่เกลือ
เกลือ
เออใส่เกลือ
เกลือน้ำตาล
โอ้ยอีโดมึงเคยอบอยู่บ่นี่
ขอใส่แล้ว เคยชุกแต่ว่าขอใส่อันนั้นนี่ อันนั้น
สูตรเจ้าบ่
สูตรข่อยก็ย่างแหละ
แล้วแต่กระแส
เอ้า
ข่อย
คือกันนะใส่โดดใส่โดดใส่จะได้
เจ้า
เอาใส่จังน้อยหนึ่ง
สูเจ้าสิย่อให้เราได้ท่านสูเจ้า
เออบ่ต้องใส่ได้เอ้ยบ่นะ
อีตีบตำเด้อกุ้งสดนี่อันแซ่บๆไปเอาหมอเด้ออีตีไปเอาหมอ
หมออีหยัง
หมอหน่อยมาลวกคว้ากุ้ง
พ่อตีบ
ใส่มันบ่
ใส่มันโดด
พ่อเบิ่งก็ย่างแหละ
ทำไมใส่มันโดด
ปงลงปงลง
มันลอยนวล
เห็นเส้นมันด้อยนวล
หมอใส่
ถิ่มใส่ตัวเนาะพ่อพี่น้อง
อยู่หูดังตัวนี้
แกเอา ไม่ขี้ดังเลย
ตีบเอาเกลือมาให้แน่เด้อ
ครับไม่ใช่ที่
ใส่
ที่ทางเธอ
แค่เห็นแต่ ตัวมัน
ควงนั่งแบบนั้น
ผักบกก็งามงาม เอื้อบ้านเรามาแต่ไสเด้
จะเอาชนะ
เอื้อบ้านจะมาแต่ไสผักบก
เอาเกลืออยู่ใส่เหรอ
เกลืออีตีบ่ทันละมาตีบเกลือแล้วตีบ
พักหอมเปรย์ฮะ
ตอนนี้เราสิได้ตามแล้ว
มันต้องใส่พักหอมเปรย์
กูรกแล้วนะหันซุกกูรกแล้ว
รสแต่บ่
กูรกอะไรนะหัน
ไปเอามา
อันนี้นะจานหัน
อันนี้ สองยอดสองใบ
มันบ่พอ
อยู่สวนบักสุ
มันต้องใส่ได้หลายมันจังแซ่บ
พักตรงโอ้ยใส่
เนี่ยได้พักจากโอ๊คคือไปจ้ะ
ผักหอมเปรย์หั่นก็แซ่บเนาะผักหอมเปรย์มันจังแซ่บ
โอ้ย เออพักตรงโอ้ก็ได้
ผักหอมเปรย์กับบักเขือเด้
พักตรงโอ้น้ำ
อยายสิเฮ็ดให้กินแซ่บๆแล้วนะย่างไปโดดยายสิเฮ็ดให้กินแซ่บๆ
ใช่ได้ซุกเลยบักผิก
ที่จะเผ็ดๆแซ่บๆเด้อ
ตอนนี้ก็ห้อยฮะก็โพดโพดโพด
มักหน้าเอาบ่ได้เพาะสมบัติจัก
โพดแต่เด้อพี่น้อง นี่มาเสียงมา
หอมหอมหอม
เอาบ่พอเนาะไอ้บ้านเนาะ
เอาแซ่บๆเด้อบ๊อบบี้
สาวตีบก็ดังไปอันน่ะ อาดใบผ้าหมอกบดม
พี่เกไปใส่นั่นเกม
โทรหาเบิ่ง
แม่มันตีดานอยู่
แม่นตีราน เห็นอยู่ว่าพักหอมเป นางปีกซื้อเลย มึงมาเปิดเพลงเนี่ยบ่ติดดอกเนาะ ตามไม่ไหวติด่ะ
ตำกันจังตำแต่กำลังตำอยู่
มักหน้าว่าเพาะบ่
ก็
ถามหน่วยผู้ใดแล้วก็ตาดหน่วยหนึ่ง สิตำกุ้งสด กุ้งก็แต่เดือหน่อยหนึ่งเอาทุกเขาคือบ่ผ่าบ่ผ่าบ่
บ่
บ่ผ่าหรอกเนาะ
อืม
ผ่ามันจะนัว ถ้าหมูผ่าบนในนัวนะ
ประมาณไหน4โคกเนาะสุก2โคกเนาะ
อืม
3โคก
3-4 ครกพุ่นน่ะ
มันก็ขายอยู่หาถ้า3-4โคก
อืม
สรรพสิ่งของต่างๆ ผักบุ้งบ่ทันได้ ตีบยังไปถอดหัวกุกใส่แป้งมาค่ะ โอ้ เห็นบ่คะหอมเป
ครับ
ใส่ผักหอมเป
มีดปาดมือจะได้
ผักหอมเปตัวนี้กูด่างแล้วด่างดีๆเด้อขี้ดินมันมักมีแน่น่ะ ใช่ป่ะ
ใส่ ใส่บักเด่นดิบเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้หน้าเองอ่อนๆอยู่
อย่ามัน
ปานเอ้ย
ใส่ไปกิน
ปานมาพี่มาพี่มาหาแม่พี่
ค่อยมากเด้ค่อยมากิน
ใต้ป่านใต้ป่านใต้ป่านสบายดีก่อนลูก สบายดี
ขี้โมก
เอา
สบายดีเบิ่งน่ะ
หน่อยเต็มปากอยู่
สบายดีก่อน
สวัสดีป้าลูกนะ
สบายดีบ้างลูก ดี สาธุ จะความ นึกย่องอันนี้
มาพี่ดุมา
ไปหาแม่ไป
มาแม่มา มาเช็ดขี้มูกว่าแม่เช็ดขี้มูกให้มา
ปลาแดกข้ออยู่บ่นี่
ไปเปิดแอร์
นี่เด้ใส่ปลาแดกเก่า
ลูกลูก มาเอ้ยอันนี้เอา
โอ้พอยขอใช้ถ่ายใส่น่ะจักหน่อยมันจังกระแสบ บ่เฮ็ดดอกเนาะแจเนาะ
ยางมาไว้
บ่เฮ็ดดอกกินกับตำสมเอาไอ้ซุกเอาไปเผ็ดกินกับตำสมเอาจิบ
เอาอันนี้เอา
เอามาไปไว้
กินกับหลับตำสม
เออเฮ็ดเผ็ดอยู่
โอ้ย
เลยว่าแนวจิ้มแขวจะมีอยู่บ่
นี่
นี่ตุ
ที่ไม่อานะมันแซ่บๆแต่ว่ามันสิบ่อันนั้นปานใดเพราะว่ามัน
หอมหวยห่วย
โอ้บักหน้าบ่ได้เพาะได้นี่
มันจะมีแต่ซองหมากย่างหมากหนึ่งป้ายเข้าตำกระปุ้น
จะอา บ้านนะบ้านนะ
มันอันนี้ อยู่กกเจ้าบ่มีบ่ดอก
นี่ได้ข่อยเอาไปถึงไปไหมไปเอา
ไม่ไปเอา
ไปไหม
แน่จังซี่เด้ เนาะ
ใส่เปลือกโลด
แซ่บดอกเบิดเปลือกให้มันมิ้นนะคะ
บ่เผ็ดมันบ่ได้แซ่บเลยนี่ แน่จังซี่แน่
มันมิ้นผักนาวหน่อยค่ะมันสิขมบ่ต้องใส่เบิดเปลือก
ไปเอาอ่ะ
อ้าวกบเจ้าจะก็ไปเอาที่น้องดู
ไปเอา มันสูงไปเอาน้ำกัน ป้าของน้าสิเบิดเท่าไรหน่วยนะ
มันมา
ป้าสติมาแล้วสติมาแล้วมุ้ยนาวิทนาวิเอา เพิ่นว่าที่ดังใส่งานเพิ่นได้
ใส่ยังดีบ่ได้ใส่ซ้ำ
บรินาพี่แต่บอ
<laughs> ว่าเจ็บ
ตะเล
ว่าที่โต
ชนะพักอันไหนคือบอกมาคือเอาแต่พักอันนี้อีพักอันนี้นะคือบอกเคฟอีอา
ว่าที่โต
ใส่อาพักอันนี้
อืม
สาวเกกับเมื่อไอ้นะเจ้า
เห็นแต่พักอันนี้อาบ่เก็บมา
อันเดตีกินเชฟเนาะ
ต้องซ้ำยอด
ถ่ายช่วยใส่ให้ไอ้ซุกอ่ะ
ขอชิมก่อน มันกรอบซับ
แซ่บ ครับครับ
อืม เดือดไข่กระถิ่มอยู่ เดือดพวกเขา อืม
ก็แน่ฟืนมีก็บ่ใส่ ค้างใส่น้ำมันซื่อๆ
ไปไป
เราขึ้นค้างชนะบ่
เออก็เอาฟืนใส่มันอันนี้ มันไฟมันแห้งๆเนาะอาโปเนาะ
คนมึงหอยค่ะมันสุกแหละพวกแก้วหานบ่สุก
ซ้ำม้อยอีบ่ เดี๋ยวยุบอยู่บ้าสูนี่
อ้าว ไม่ยุบเป็นค่ะปากติงมาฮุบจ้ะ ให้ร้านกินได้บ่หัวกุ้งบ่ก็อย่างนั้นมันหอย ตามเลยติ
นั่นนะมันยังไปเก็บบักเขืออยู่เสียหายกู
บ่ได้สุกก็ย่างบ่ใส่ดอกมะเขือค่ะ
อยู่ควรขอนะไอ้ชุกเขาไปเอาโลด
มึงเข้าไปแล้วมึงก็บ่มาเนาะ
กูบายชุกได้ชุกใส่
<laughs> นี่แบบนะ
เขาไปเอาโลดไอ้ชุกค่ะ ปีเขาทาง
บ่ไก่ร้านโค
มันได้จังหวะ
มันหลาดเก่าทางนี้ค่ะอีก
ฟักใส่ซ้ำ
คอยก็บอกว่าให้จะเฮ็ดประตูนี่เด้เขาทางกันไร
นะ
โอ้ได้น้อยเดียวบ่มาไปมึงงาน
มีตัวเดียวตัวนี้
คือบ่ใส่กุ้งก่อน
บ่เขาจะมากุ้งก่อนใส่กุ้ง
นะ
มันก็หมุนแต่ว่ามันสิ
เอาหอยใส่นี่
อืม
ก็ว่ากุ้งที่ว่าใส่เบิด
ภาษีใส่เบิดหั่นล่ะ หยวกๆให้เป็นตาแซ่บก่อน
ใช้เบิดโดดนี่คือเอิญพวกเจอยพวกอันนั้นกิน พวกแม่น้องนิ้วน้องอันนั้นโอ๊ต
อืม สุดยอดเด้อตีเบ้ย
ตากแต่บ่หอยค่ะ
เป็นกี่โมงใจหน่อย
อืม
โอ้ใส่กุ้งหน่อยเนาะทางนี้เอา
อืม
คิดเห็นงานมาเลยเนาะ
เอาใส่
อืม
เอาเขาเล่เขาเล่
เขาเละเขาเละเขา
เป็นตาแซ่บอีเด็กมักสู้เข็ดก็เป็นตาแซ่บนะ
เอาก็เป็นตาแซ่บคือคนนี่ล่ะ
อี
จังว่าเนาะน้องเกจังว่ามาจับมาจองมาเหมาะมาเหมาะอยู่
อี
อืม
เกมลองเกมมาเฝ้าเสาแรง
อืม จะเสื้อกับน้องอาน้องตีได้สิมาเฝ้าบัดนี้
โอ้ยขอเฝ้าคู่มือแล้วก่อน
อืม
หอยสัตว์ตัวใหญ่ขึ้นเลย ต้องปล่อยด้วยอ่ะ
เอาไว้สาว
อย่าเฮ็ดลูกลูกอย่าเฮ็ดเจ้าเจ้าเจ้าจีหายเจ้าจีหายมาหายเจ้าเด้อ
ชิมเลยเด้อ แอบไปทั่ว
อืม อืมแซ่บมันเยอะ
ดูได้
สุดยอด
ดูได้ดูดีเนาะมือค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสุก
แซ่บเนาะน้องอาเนาะ
แบบเลิกแบบเลิกน้อยหนึ่ง
พี่ไม่อายเนี่ยสุดยอด บ่เลิกขอมากจังซี่
เพิ่นน่ะมาเพิ่นน่ะบ่เลิก คันเพิ่นหั่นใด
หาน้องเกมาก่อนเป็นยังไทยเครื่อง
อาบน้ำมา
ป้าสุดยอดอันนี้เท่ต้องมา
อย่าพา
ป้าที่เธอเมนู
เทียบนาย
ไอ้อาถ่ายเอากุ้งมักทุกกะดี
ถ่าย
ไม่ซีมเอาซีมเอา
ได้แล้ววะ
ป้า บอกหน่อยๆแต่โทษแล้วหยุดกูเนาะ
ไปแม่น้องบ๊อบบ๊อบไปเอิญแม่น้องโอ๊ตบ๊อบไปถ่าย
โอ้ลิฟ
ไปเงาเอิญจ้าก็ กระบอกไว้
มันจะไปสอนมาหา
ไปเอิญสปอกลงโถค่ะ
จะลงโทษเนี่ย
เอิญสปอก
จะลงโทษใครวะ
เอาออกนอกก็บ่ได้
อยากเนาะ
มันกับมันจะกับตำ
น้องปานแท่งแม่
เอิญเดี๋ยวจ้อยสปอกขันเดี๋ยวเราอยู่กระดาษ
ปานแท่งแม่
ให้กูบอกมาบอกมา
ก็บ่ไหวเพราะว่ากูไม่ใส่
ให้ชิพูด
น้อยนางใช้น้อย
มาขอมาขอมา
โอ้จานนั้นนั่งครับ
นั่งทางเซาเกค่ะ
ใช้เลยจ้อย
เห็นว่าล่ะ
ยับเขายับเขาโดดยับเขา
ได้พี่
นอนหลับอาจารย์
มามา เอาขอยับขอ
กี่โมงนะครับ ยัง
เอาจานนะเอาถึง
ถอดบ่
ยับเออยับเขาโดด
ปุ๊บยังเลยจะไปเนี่ย
ถอดหัวกุ้งนะ
โทษ
ถอดกุ้ง
อบหอยบ่มีแจ่ว
นี่ก็ตามมาห้อง
แซ่บมาก
มาเด็กเนาะ มาเด็ก
มันไปแดกมันนัวนะไปแดกตัวนี้มันแซ่บ
พัฒบาลมันเลย
พักบ่
มีทางเขา
ยับเขาโดดนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
พี่น้อง
ให้บ้านจะว่าดอก
ไปบ้านก็อยากได้ค่ะ
เอามาวางนั่งบ้าน
ถ้าข่าวบางอย่างใครเอาไปจิบมั้ยซะ
ไม่เป็นไร เอาไว้ใจมันมาจีบกันอันนี้จ้ะ
เบิ่ง ถึงจะขับจากไหน
ก็สิออกบ่
โอ้หวานเนอะอีโดใส่น้ำตาลด้วยนะ
เอ้าเขาก็อบจังสีแล้วป่ะ อบหอยงั้นไปอยู่เบื้องสุกจ้ะ
บ่าวโอ้โหจะน
นะ
เขาใส่กัน
มาหา
นะหอยน่ะบ่ใส่อบขนมเป็ดอบไก่ใส่
ใส่ก็ได้ไปมากมากไปมากมาก
ใส่ก็บ่ใส่ได้นะ
ปานอย่าบังกล้อง
ว่ามันไปสอนอร่อยบ่นี่ห้อยนี่
ระวังปลาลูก
นี่คือมาน้อยๆกันเนาะก็ได้ถามมากี่บ้างสอนเอา
เนาะ สุดทางเนาะ เดี๋ยวว่าสุดทางเนาะ
เดี๋ยวว่าเออ จะกินอะไรเออ
อ่ะเยอะเนาะ
อร่อยถึงอยู่บ่
ไปรู้เช่าไปครับ ไปครับ
ก่อนเข้าไป
สมมาแล้วอย่างนี้สมมาขาวมาที่สุด
เด้อ
ยัง
ตำกับแก้มแก้มนะ
กินขีมันเลยเนาะ
ตำมาคงจำมันเดือดจนงงมาถึง
พอดีแหละ
มันเฮ้ยให้เบิร์ด ไม่ใช่ไปอยากกินเบิร์ด
ของสาวของสาว
กินขีมันเลยเหรอเนาะหอย
มันจะได้เข้ม อืม
กินห้อยกินดีกว่าแท้
หอยหน่อย
พ่อไอ้บ่หันนั่นน่ะ
กินห้อยกินนิดหน่อย
โลเขา
เอาบอกได้หน่อยดิค่ะ
ทางเราอยู่ อืม ทำมาหงกันว่าเลิก เลิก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 อีดี
แซ่บ
คนมักแนวนี้อีไม่เป็นนะ ไม่อยากมักนะ
รสชาติว่าน้องตาบ
แซ่บ
อืม
ใครก็ไม่ดีปลา อยู่ดกอย่าไปเฮ็ดของสาว
ค่อยมาก ค่อย ก็มากก็มากนะมาสิ
ไม่เฮ็ดได้หรือ
นี่ไงกะปิคืออิ่มไหมเลย
เครื่องมันบ่ได้
โอ้ลูก
ใช่มันสีจางกว่านี้อยู่มันเครื่องได้กว่านี้
แล้วสิตี
สาวตีแล้ว
อุ้ยมันหุงมันยังลายอยู่เนี่ยเอามันหุงเนาะเนาะ
มาบีคือบ่มากิน
มันแก้มได้ตำค่ะ
อืม
ก่อนข้ามมาเดี๋ยวบอกเขาไปชื่อบักทัวมา
มึงมาก่อนเอเด
ยังลูก เอามาโบมาเนี่ย ขาดหนึ่ง อ่ะ
ตีบแสบด้วยบ่หอย
มันหน่อยหน่อยอะไรขาดกิน
เอาหน่อย
ไม่ต้องห่วงสินั่งจีบเอง
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่ากันครั้งเนาะไอ้สุ
อืม
เฮ็ดไหมอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ก็มันเกิดมันมีหัวถั่ว มันเป็นเกิด
มันน้ำบกแต่แบบหน่วยใหญ่บ่อึดเนาะ
อืม
เฮาบ่เห็นมันอยู่ซะ
มาโคมกันทีหลัง
เนี่ยกลางคืน
เนี่ยมาอบในที่จอนสิอบให้กิน
ห้อยยังห้อยเสดีนะ
อืม
เอาเนี้ยเอาเนี้ย เอาเนี้ย
ยังมาโดดหน่วยใหญ่สิอบให้กิน
อยากอะไรเนี้ยยังขึ้นใหญ่ๆ
อืม มันออก
ยังลูก
อย่าบ่นลูกอย่าบ่นเบิ้ง
ใช้ปานก็อยากกินเนาะ เพิ่นอ่ะ
ใช่
แบบบ่ชอบแก
แบบ อันทุกตำ
อืม
เอาเลยใช้ก่อน
ดอกเป็นสีชมพู
ไว้จ้าบ่
เนี่ยนะ
คือเข้มปันแรกก็ยังมาเสียนะ
มันบ่
มีโลโต้เนี่ยอ่ะ
ดอกเป็นสีชมพูนะอา อันซุปตำแซ่บเบิด
เนาะ ไอ้ลูกตำแต่เบิด
มันเรื่องยังลูก
เฮ้ย
บ่ลูกบ่
เอาหอย เฮ้ยเอาตัวไหน
เอาพักหันไหนมัน
เอาตัวนี้
พวกนั้นจะกินหน่อยเนาะ
ไปย่างออกลูกย่างออก
มาเพิ่งจะเข้าทางไหนมาเข้าปีค่ะ
อยากกินหอย
บ่คืออีจีบเฮ็ดหน่อยจะกินได้
อีอา
อีตีมันเฮ็ดหน่อยจะกินได้
เข้มแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
บอกเก็บนะมีอ่ะ
เนี่ย
นอกเก๋
พอดี
เนาะ
แบบนี้
คนเขาโลกเป็นสีชมพูเนาะ
เส้นมังใส่อีกเป็นหยัง
ครับเลย
นี่ให้ลูกนี่
ได้ บ่ได้ยากเลย
ใส่อีกนะ
ก็แต่ว่าจะปอกกัน
เส้นมังใส่พ่อจังได
พ่อถึงฟังเนาะ เกาะ
เอาไปยังมาอยู่ดก
อีตีคือบ่อยากอักเลย
ถ้าปั่นก็ดี
อากาศมันคือเนาะอ่ะเนาะ บุย
เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
โอ้อ่ะ พักบอกมึงเครือมาหอดสิเลย
เอาซะ
ใครขโมยเกือบค่อยไป
ใช่ดูได้ดูได้
แล้วว่าอย่าเตือนอยู่
นี่ตีประวังกล้องกูอยู่เนาะ
ปิดกดใช่กักนี่ แกเปลือกห้อยหัน หันหินใส่แจ
มึงยืนอยู่ก็ได้มึงเอาอะไรไปเนี่ย
กกบักมี่ค่ะ
ยืนโดดนะโอ๊ยเจ็บเลย ความให้พักผ่อนกับพักเปิด
ผัก
คือกัน
มือยางก็อยากพัก
อะไรอยากผักกับบอกยังมันก็ใส่หลายไปสิ
กระโปรงนะผมเห็นอะไรกูทั้งดำทั้ง ดำเลย
พวกนี้พ้นหาน้ำคือบอก
บอกอีก
แล้วบ่กูเป็นหยังกูธรรมดา
ยืดผมอยู่ฮะก็ยืดผม
เละเทะเนี่ย
ยืดแล้วมันจืดเลยยืดมันงอ
กระดักกระดัก
อยู่ในอาทิตย์ละแม่ ใส่ละที
เมื่อวาน เข่าสั่นจริง
สากเลย
เออว่ะ
จ่ายอยู่แต่
ย่าง
กูด่างกูเขาไม่ได้กูด่างอยู่ไหนกู
สากนะ
เอาเขาไปไหนคุณนะ
เออเอาเขาไปไหน
เออเขาไปไหนไม่แล้วลูก เออบอกผู้เดียวก็ได้เนาะมาเอาเขาไปไหนไม่จะบอกกันยัง
เอ้าเพิ่มเติมให้เราอ่าน ว่าสิไปถ่ายรูปหามุกมันยังจะเป็นอยู่เทิงเนาะ
ถ่ายหุกกันตีสักโก
เขาไม่ได้หายหายไปได้
บ๊อบหนังเลยเธอหมอตัว
นี่มันเหรอ
มึงจะไปไหนบ่
ล้างหมอที่ไอ้ใส่
มึงได้บายเดี๋ยวมึงกระด้างเลือดไปสัง
เออ อีบ๊อบเลย
มาอ่ะ
เอาใส่ไป